ความรู้จักกับ พ่อพันธุ์แกะนะคะ อันนี้คือเมริโนนะคะ ตัวนี้นะคะนะคะสำหรับบ้านที่มีผ้าห่มขนแกะสมมุติว่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะคะเขาก็จะเอาผ้าห่มขนแกะเนี่ยค่ะ มาช่วยในการดับไฟนะคะ เพราะว่าขนของแกะไม่สามารถติดไฟนะคะ สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้มาเจอกับช่องอีสานต่างแดนสะใภ้ Aussie อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ พ่อพันธุ์แกะนะคะ อันนี้คือเมริโนนะคะ ตัวนี้นะคะเมริโนเป็นพ่อพันธุ์แกะเนื้อนะคะที่เป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ <coughs> ก็คือเมริโนเป็น แกะแกสบี้พันธุ์ขนหยิกนะคะ เป็นคลื่นรอบทั้งตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดูนะคะ นี่ อ่า ครับผม โอ้มาใกล้ขนาดนี้เลยเหรอ นี่นะคะ ขนเขาจะหยิกเป็นคลื่นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ เป็นพันธุ์ผสมระหว่างระหว่างพันธุ์ เล็กกับพันธุ์อ่าโคโลเนตนะคะ จัดว่าเป็นพันธุ์ที่หายากนะคะ แกะพันธุ์นี้ นี่ดูก่อน อ๋อเข้ามาใกล้เกินแล้ว ครับ นี่นะคะ แล้วก็ถือเป็นแกะที่ดีที่สุดนะคะ แกะพันธุ์เมริโน เป็นเป็นพ่อพันธุ์ที่ที่ดีที่สุดแล้วนะคะ อ่า แล้วก็อ่าเมริโนนี่เป็นพันธุ์ที่มีขนที่นุ่มนะคะ เป็นที่นิยมที่จะเอามาทำอ่า ขน เสื้อผ้านะคะ เป็นเป็นที่นิยมอ่า เอาเอามาใช้ในอุตสาหกรรมสิ่งทอนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ นี่อีกตัวหนึ่ง อ่า แล้วก็ ขนสายพันธุ์นี้เป็นขนชั้นดีนะคะ เป็นขนที่ไม่ติดไฟนะคะสำหรับบ้านที่มีผ้าห่มขนแกะสมมุติว่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะคะเขาก็จะเอาผ้าห่มขนแกะเนี่ยค่ะ มาช่วยในการดับไฟนะคะ เพราะว่าขนของแกะไม่สามารถติดไฟนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาดูอีกอันนึง ไหนเอ่ยพ่อพันธุ์ตัวใหญ่อ๋อตัวนู้นเดี๋ยวไม่รู้จะ เข้าไปได้ไหมคะ นี่ขอถ่ายหน่อยพ่อแกะ อันนี้คือตัวตัวใหญ่สุดในในเป็นจ่าฝูงนะคะ ก็คือซัฟฟอร์ก เอาไปแล้วไปแล้ว เป็นแกะพันธุ์ เป็นพันธุ์เนื้อนะคะ เป็นแกะที่มาจากอังกฤษนะคะนู่นค่ะไปแล้วค่ะ เอาเอาไม่หยุดให้นั่นแล้วค่ะเขาผสมพันธุ์ข้ามพันธุ์นะคะ เป็นอ่า นอร์โฟก นะคะ แล้วก็พอเขาเขาโตแล้วเขาก็ถูกปรับปรุงพันธุ์ให้เป็นแกะพันธุ์ที่ เติบโตได้เร็วนะคะ เอา ไปละ เดี๋ยวนะคะ แล้วอีกพันหนึ่งก็คือ อ๋อ ตัวนี้ยังอยู่กับ ยังอยู่ นึกว่าจะได้อาหาร ไปแล้ว อันนี้อีก อีกพันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนี่ ตัวนี้ขนขาวๆนี่คือพันธุ์ อะไรเนาะ composite composite นะคะ อันนี้เป็นแกะพ่อพันธุ์เนื้อพันธุ์ใหม่นะคะ ทุกคน เดินไปนู่นแล้ว อันนี้ก็คือ Suffolk นะคะ เป็นจ่าฝูงของที่นี่นะคะ จะค่อนข้างมีอายุแล้ว แต่พวกที่เป็นอ่า composite ก็คือ <coughs> เขาจะเป็นแกะพันธุ์ที่เพิ่งเพิ่งคิดค้นขึ้นมาเป็นผสมพันธุ์ขึ้นมาปี สองพันสิบสี่ หรือราวๆ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะทุกคน เป็นพันธุ์ที่ เป็นพันธุ์เนื้อที่โตเร็ว โตเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่า
เพราะเราต้องขายเขาเอารายได้มาเสริมจากแกะพันธุ์ขนนะคะ เพราะว่าขนแกะนี่คือราคาตกต่ำมากเลยค่ะช่วงนี้
ขนตกต่ำมากๆเลยนะคะ ราคาขนตกต่ำแล้วก็ค่า ค่า ตัดขนนั้นแพงขึ้นนะคะ ทุกคนไอ คนทำฟาร์มแกะก็เลยหันมาเลี้ยงแกะพันธุ์เนื้อแทนนะคะ ไม่ไม่ค่อยจะมีแกะพันธุ์ขนแล้ว แต่ว่า แกะพันธุ์ขนนี่ราคาค่อนข้างจะสูงนะคะ ราคาพ่อพันธุ์ เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะพอให้ความรู้กับทุกคนบ้างนะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าจะกลับมาคุยกันต่อเรื่องพ่อพันธุ์แกะนะคะ คลิปหน้าจะเอาพ่อพันธุ์แกะพันธุ์ต่างๆที่ได้รับรางวัลหรือว่า พ่อพันธุ์แกะที่ราคาสูงที่สุดราคาของ World Record นะคะ ว่าจะมีราคาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวยังไงจะเอามาทำคลิปให้ทุกคนดูคลิปหน้านะคะ ฝากที่ทุกคนรอชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ